บาดนี้ก็มาเฮือนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นางมัน ซื้อเขาส่งผิดเมียน กระดูกมันก็สิผักเป็นตอนเป็นตอนตากแดดไปอ้อมมายัง อันนั้นก็สิ้นสิเห็ดแห้งเมียนข้างในมันก็เสียไว้คน ข้างในมัน ตัวเผา กินดอกพันหยากนี่ไม่ใช่มอนสิซอยเห็ดแห้ง นั่นนี่แหละ ตากแดดไว้กิน นะมาเบิ่งแม่มอนซอย เนื้อเด้อ เห็ดเนื้อตากแดดไปกิน โทรหานางหลากะ บ่มีผู้หับสายจักเพิ่นไปใส่ ไปใส่เพิ่นมาเอาเนื้อไปกินนี่ อันใดมันมายุมายะก็สิต้มให้ นั่นนางดุกดิกปีโป้เพิ่น กิน มันแดดตาตากกะ แห้งเลยเนาะจะนี่ห้าโมงแรงก็แห้งแล้ว ไม่ได้ยาก เห็ดแห้งไว้ทอดกินไว้ปิ้งกิน ซื้อตลาดก็เลยได้ได้สำนี่นะ ตลาดก็โลหนึ่งแสนอันแสนสามสิบพันเลย แสนสามสิบ แสนสามสิบก็ไหว ถือ เดี๋ยวนี้เงินลงก็ถือสามร้อยบาทได้สองร้อยบาทได้ได้นะ โลหนึ่งนะ นางมันนี่ก็ว่าเฮาอยู่เห็ดกินเฮาจังอามา มาเผา มาเผาใหม่ๆแล้วก็มาขูดดำๆมันนี่ แช่น้ำเกลือมันอ่อน ก้อยกินหนังมันนะ แซ่บก้อยหนังงัว ก้อยสมัครลิ้นไหม แซ่บ ฮ้อนขนาดเลย มันย่อยเหือหยัง จีกินปิ้งกินอยู่ในหันกาโอ้ยบักละลาย ในเตาหันแม่มอนบ่ได้ถ่ายคลิปไปนะหันนะ ตอนครัวเห็ดพูดนี่แม่มอนบ่ได้ถ่าย กินกันบักละลายคนหนึ่ง ปิ้งตับปิ้งไข่หลอกไข่ลังกิน ข้างใน มือสังหารพอพัน <laughs> โอ้เก่งเว้ย พอพันเป็นมือสังหาร อันนี้เอ็นมัน กระดูกก็สิผักเป็นตอนเป็นตอนสิเอือบแล้วก็สิตาก กระดูกเขาก็ได้ ดูกโคยก็สิต้ม เอ็นมันเนี่ยก็ ตากก็ทอดผักด้วยนี่เอ็นเนี่ยก็ได้ ขางัวในบ้านนี่บ่ได้พอกันดอก แล้วเขาขาน่ะ อันนี้ถือว่าเราเห็ดถือที่สุดได้อันนี้ แม่อินนะ ข้างในเนาะอันนี้ สมละแบ่งปันให้กินว่าสั่นซะ สองแสนน่ะ อยู่ในบ้านเนี่ยโอ้ยเขาเห็ดน้อยเดียวเขาเห็ดพูดนะ บ่ได้ร้ายแบบนี้ เอาตัวนี้ วันหนึ่งแห้งหมักแล้วสิ มอนเห็ดสมบ่เป็น ย่านบ่เป็น ก็ไปเห็ดอยากกินอยากกินสมสีนนะนางมนเห็ดสมสีนแซ่บนะ สมสีนสมหมูนางมนเห็ดเป็น ถ้าเบิ้นก็เห็ดเป็นหักยาและเห็ดได้นี่แหละ เพิ่นว่ามื้อแรกยังเห็ดบ่แม่เพิ่นใจห่อนเนาะ เอามาเลยอยากเห็ดดูได้ เพิ่นว่ามื้อแรกยังเห็ดบ่ข่อยจะเห็ดเดี๋ยวนี้บ่ ข่อยสิซอยตากแดดเพราะมันแดด ตอนนี้ห้ามื้อแรงก็แห้งแล้ว มันลมเนาะ มันลมกับมันแดดแล้วมันก็แห้งไว้ว่าซั่นซะ นางอ้นเพิ่นก็บ่เอาบ่เอาบ่แบ่งเอานะแม่ว่ะ บ่บ่บ่เอาบ่เอาดอกเพิ่นว่า เพิ่นเอาตอนหนึ่ง ไว้ปิ้งให้ลูกเพิ่น ปิ้งให้ตาเมฆ แบ่งเอานะแม่ว่าสิเอาเท่าใดก็เอาไว้กินว่ะบอกเพิ่น บ่เฮาบ่เอาดอกว่าซั่น ตากมันซะน้ำมันนี่ก็ได้ เอาก็มาแล้วแม่เมื่อรถจะเอามาเห็ดรถ <laughs> เห็ดเป็นสิ่นแห้งหมดแล้วมันแห้งเสียไปให้เพิ่น ปิ้งให้ตาเมฆกิน ตอนกระเต็นแบบสิมันก็บ่ยากมันก็แบบสิแหละ เห็ดแนวนี้แหละ เออก็ ว่าจะมีดเขาสั่ง นัวมาเนี่ยมัน ไว้ต้มให้มา สิได้ไปให้นางหลาอยู่ดอกครับคนที่อยู่เฮือนหรือบ่อะไรนี่โทรบ่หับสายแต่คนไปไส นางหลาก็ได้ งัวอยากจอยสิ้นบ่หลาย งัวบ่พี่ หลายนางหลายกระดูก ก็คุ้มอยู่ดอกว่าสองแสนก็ได้ เราซื้องัวมาขายเราซื้องัวมาตุนหน่อยอยู่เฮือน ไปได้ก็ไปเลือกเอาอยู่เฮือนแล้วนะ งัวนะ เห็ดหีดเห็ดคองเห็ดนั่นเห็ดนี่ ซื้อเฮือนแม่อินนั่นแหละ เราหาซื้องัวมาขาย ขุนเชียงขวง บ้านเราอยู่เชียงขวง อืม ได้เติบ อันนี้ก็สิไว้ ต้มอันนี้ก็ได้ เครื่องในมันก็สิเข้าไว้ตู้ไว้ก่อน จักได้เห็ดเห็นแล้วก็หลายแล้วก็ไปจักได้เห็ดกินจะเห็ดกินแบบใดเนาะ เอาแค่คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ซอยเนื้อเห็ดแห้งเด้อได้หลายเติบฮะโอ้ อันนี้ หลายเติบสินะมึงแม่เนี่ย โอ้ หนังเลยจ้ะ เออ กระดูกโคยกระดูกนั่น โอ้เพียก็ได้ สิพันอันนี้สิอะไรก็สิพันเห็ด แห้งคือกันโอเคนะพี่น้อง บาย